สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Wonderpeach Video นะคะ และเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนกันยายนแล้วนะสำหรับ Favorite ของเราเอ้ย เดือนหนึ่งผ่านไปไวมากเลย รู้สึกเหมือนเพิ่งทำ Favorite ของสิงหาคมก็เลย ไม่มีอะไรจะมาเมาส์มอยเลยอะ่ะ ก็แบบ ของมันก็ใช้ซ้ำๆเดิมๆ ที่สำคัญคือเดือนนี้เนี่ยพีทไม่ค่อยแต่งหน้าเท่าไหร่ ก็จะแต่งส่วนมากก็จะแต่งแบบ ทำ how to อะไรอย่างนี้มากกว่า ที่มีใช้จริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอยู่ไม่เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าพีทใช้อะไรยังไงชอบอะไรยังไงบ้างนะคะ รู้สึกรำคาญกิบ โอเค เรามาเริ่มกันที่ skincare ก่อนนะคะ เดือนนี้ไม่เปลี่ยน skincare คือยังใช้ซ้ำๆเดิมๆ แต่พยายามจะทำ skincare routine ให้เพื่อนๆสักที แต่ว่าพอจะทำปุ๊บก็หน้าแหะหน้าแบบเหียกขึ้นมาทันทีนะคะ ก็ไม่รู้ไปแพ้อะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เดี๋ยวพีชจะพยายามซ่อมหน้าให้ดีที่สุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลือยหน้าสดแล้วก็พูดถึง skincare กันเนาะ แต่มีของใหม่ที่เราได้ลองเดือนนี้นะคะ ก็คือ Origin นะคะ Original Skin Retexturizing Mask with Rose Clay คือมันคืออะไร มันคือ mask โคลนกุหลาบนะคะ ก็ Rose Clay อ่ะพี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ว่าความรู้สึกของพี่คือชอบอันนี้ตรงที่ว่ามันมีเม็ดสครับค่ะ เป็นมาสที่มีเม็ดสครับ ถ้าให้คิดที่แบรนด์ที่ถูกกว่านี้น่าจะเป็นซูรุริ สักอย่างหนึ่งที่เราเคยใช้เดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้ดู คือก่อนหน้านี้พี่จะใช้ซูรุริตัวนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนกับเป็นมาสเป็น clay mask แล้วก็มีสครับแต่ว่า ก็สลับไปสลับมาเนาะรู้สึกเบื่ออันนี้และก็เลยมาลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยแบบเหมือนทำความสะอาดผิว เวลาที่พีชแต่งหน้าหนักๆ หรือว่าทำ how to อะไรอย่างเงี้ยพีชต้องใช้รองพื้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยพีชจะสครับหน้าด้วยตัวนี้ แล้วก็มาสหน้าโดยใช้ mask sheet แล้วก็ทั่วแบบมาร์กไว้ที่หน้าเลยนะคะ มันเหมือนกับเป็นการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ผลัดทำความสะอาดผิวให้ล้ำลึกก็คือเหมือนกับทั้งทำความสะอาดแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวไปในตัวก็ happy กับตัวนี้นะคะ แต่ราคาค่อนข้างสูงหน่อยอาจจะอยู่ที่1,000กว่าบาทนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ที่สำคัญคือ กลิ่นมันแบบ clay มากอะ ตัวต่อมานะคะเรามาที่ makeup กันเลยดีกว่าเนาะพี่บอกแล้วว่าเดือนนี้ไม่มี skincare ใหม่ๆอะไรมากมาย เริ่มต้นกันที่แป้งนะคะ วันนี้เนี่ยขอแนะนำ 1028 Ultimate Oil Control Powder 1028 ก็คือเป็นแบรนด์ของไต้หวันเนาะแล้ว packaging มันน่ารักมากที่สำคัญคือเป็นแป้งที่ดี คุมมันแล้วก็เหมือนกับ เนียนไปกับผิวเป็น translucent powder นะคะที่อยู่ในรูปของ press ก็มันไม่ทำให้หน้าหมองหรือว่าเปลี่ยนสีรองพื้นอะไรก็สามารถใช้เซ็ตรองพื้นทั่วหน้าได้ แล้วที่สำคัญก็คือ packaging มันน่ารักมากเลยอะอันเล็กมากพี่ก็พกไปเติมระหว่างวัน ไม่เป็นคราบนะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่ 299 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ยังไงไปลองเช็คกันได้ดูในแฟนเพจเว็บไซต์ Facebook Fanpage ของเขานะคะ 1208 10วันนี้เป็นอะไรเนี่ย 1028 Thailand นะคะ ก็ไปลองดูกันนะจ๊ะ อันต่อมานี่อันนี้เป็นของเล่นใหม่ที่ได้ในเดือนนี้ Today อันนี้คือ Sigma นะคะ Persuade Eyeshadow Base เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นเนื้อครีม มันคือ eyeshadow base อะค่ะ สีมันจะไม่ใช่สีเนื้อซะทีเดียวนะ เห็นแล้วมันรู้สึกเหมือนเนื้อแต่มันเป็นแบบ สีเนื้ออมชมพูนิดนึงเห็นไหมช่วงนี้มันจะไม่ได้เป็นสีเนื้อไปทีเดียว แต่พูดเลยว่าดีมาก คือพี่เคยเห็นจากโมเมพาเพลินเขาใช้ตัวนี้ คือเขาเห่อไปนานมากแล้วแหละ คือตอนนี้ซิกมาเขามีแล้วที่ร้าน Lashes Thailand นะคะ ก็ไปลองดูได้มันมีหลายสาขามาก เขาก็จะขายของจากซิกมาด้วย ซึ่งอันนี้พี happy มาก เพราะว่าเราจะเห็นแต่แปรงอะเนาะ แต่พอเป็นเรื่องของ makeup มันไม่ค่อยมีแต่ makeup ขอพูดเลยว่ามันดีมาก ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ eyeshadow base ที่ดีงาม อันนี้คือใช้มาแล้วนะ คือแบบ eyeshadow ไก่กา ก็เป็นหงส์ได้ด้วย eyeshadow base ตัวนี้ ตัวต่อมาอันนี้ก็ได้มาจากอเมริกาอีกแล้ว รู้สึกผิดที่มันหามาได้ในไทย แต่อยากจะให้ L'Oreal นำเข้ามามากเลยนะคะ ตัวนี้คือ Infallible Eyeshadow นะคะ เดี๋ยวพีชจะให้ดู สีที่พีชได้อันนี้คือสี Amber Rush นะคะ เป็นสี พี่ก็บอกไม่ถูกว่ามันสีอะไร มันเป็นสีบรอนซ์ชมพู บรอนซ์เหลือบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบติดโทนแบบ กำแดงแดงชมพูชมพูนิดนึงนะคะ สวยมาก สวยแบบไม่มีคำบรรยาย ถ้าใครไปเมืองนอกหรือหาเจอหรือร้านหิ้วไหนมีนะคะ ก็ซื้อมาเล่นกันได้ มันเป็น press eyeshadow เอ้ยไม่ใช่สิ มันเป็น pigment ที่ press อยู่ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะหลุดลอกออกมาได้ แต่ว่าจะบอกเลยว่า pigment มันแน่นมากมากๆ แล้วยิ่งใช้กับ Sigma ตัวเมื่อกี้ ติดทนลืม คือพี่ใช้แบบบางครั้งพี่ใช้แค่สีเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าต้องการคัดเบ้านู่นนั่นนี่ คือลงอายแชโดว์สีเดียวตัวนี้เลิศมากนะคะ อีกอันต่อมานั้นคือ bronzer อันนี้คือ Can Make Shading Powder นะคะ เป็น bronzer อีกตัวหนึ่งที่พีชอยากจะแนะนำให้สาวๆไปลองกันดู คือลองใช้แล้วรู้สึกว่า ดีงามพระเจ้าป้ามากเลย พูดเลยจริงจัง คือเป็นสีน้ำตาลเฉดที่ ธรรมชาติสวยมาก น้ำตาลอมเหลืองด้วยคือมันเหมาะสำหรับการแค่สร้างแรงเงาให้กับใบหน้านี่นะคะ ก็คือที่พีชใช้อยู่ตอนนี้เลยหน้ารู้สึกได้เลยว่ามันดูธรรมชาติอะค่ะ มันไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ส้มไปเทาไปตัวนี้มันแบบ มันธรรมชาติมากเราสามารถบิวได้เรื่อยๆ ถ้าเราต้องการความเข้มมันก็สามารถทำให้เราเข้มได้ หรือว่าถ้าเราต้องการแค่แบบแรงเงาเบาๆ ตัวนี้ก็เลิศอยู่นะจ๊ะ มากันที่ลิปสติกกันบ้างนะคะ คือเดือนนี้ขอเทใจให้กับมิลเล่ใช้แล้วแบบปลาบปลื้มมากนะคะ ตัวนี้คือมิลเล่ Perfect Rosy Lipstick นะคะ นี่ก็จะเป็น รูปร่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สีที่พี่ขอแนะนำก็คือ Dolly Nude กับ Orange Blink นี่ คือจะเป็น2สีที่เหมาะสำหรับ everyday look มากๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะ swatch ให้ดูนะ เป็น2สีที่สวยมากนะคะ เนื้อ creamy ดีงาม แล้วก็อันนี้คือสี Dolly Nude กับ Orange Blink นะคะ เป็นโทนส้มกับโทนนูดชมพู สวยมาก ดีงาม เนื้อลิปดี ที่สำคัญเนี่ย ไอตัวลิปเขาอะค่ะ มันจะแปลกๆเนื้อออกไหมมันจะเป็นทรงหยดน้ำดังนั้นเนี่ยเราสามารถวาดได้ตามรูปปากของเรานะคะ แล้วก็มันก็ไม่ดูเลอะเทอะอะไรมากมาย ตัวนี้ดีงาม happy สำหรับ makeup นะคะ ก็จบไปแล้วเรามาที่ hair product กันบ้าง คือตัวนี้เนี่ยทดลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว happy ชอบอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ L'Oreal Elseve อ่านไม่ออกว่ะExtraordinary Oil นะคะ ตัวนี้สำหรับ dry hair เขาจะมี dry hair แล้วก็ very dry hair พี่ใช้สำหรับ dry hair ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำมันที่เราจะผสมกับ ตัวที่เราใช้หมักผมนะคะ ก็หมักก่อนสระแล้วก็พี่จะใช้ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราเป่า ไม่ พี่ใช้ 3 ครั้งก็คือครั้งแรกเนี่ยผสมกับมาสก์ที่เราใช้หมักผม 2 ก็คือ หลังจากสระเสร็จล้างเรียบร้อยเช็ดหมาดๆลงอีกหนึ่งรอบ และสุดท้ายหลังจากเป่าผมแห้งแล้วเนี่ย ลงอีกหนึ่งรอบ ผมนิ่มมากแล้วก็ผมไม่พันกันเลย happy จริงจังแล้วก็ดูเงางามขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือผมพีทอะมันคือสี ที่ทำไปมันหลุดแล้ว เริ่มหลุดแล้วมันก็เลยอาจจะดูแห้งๆนิดนึง ก็เลยตบน้ำมันตัวนี้ และไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เหม็น คือผมหอมมาก ก็ลง ผมก็ดูเงาเป็นประกายลื่นนุ่ม แล้วคือประเด็นคือมันไม่ได้ทิ้งความมันไว้บนผมนะคะ คือเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะซึมแล้วก็ ทิ้งไว้แค่ความแบบความนุ่มความลื่นเบาๆแล้วว่ามันจับไปแล้วก็ไม่ได้มันอะไร นี่ประมาณนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่ชอบมากมากเลย นั่นก็คือทาดาทาดาทาดา Phillip Lim นะคะ Paisley Mini Satchel เป็นกระเป๋าของ Phillip Lim เป็นกระเป๋าหนังเนาะที่พีชเป็นคนที่ชอบกระเป๋าไซส์มินิมาก แล้วก็อันนี้คือไซส์มินิของพีชนะคะ สีที่ใช้ก็คือสีดำ นะ คือ ชอบมาก คือใช้บ่อยมาก ในเดือนนี้เวลาเดินทางเวลาไปไหนไปเที่ยวขนาดไปทำงานก็ยังเอาไปนะคะ แล้วก็มีสาวๆหลายคนหลังไมค์ใน Facebook มาเยอะว่ามันคือกระเป๋าอะไร ที่พีชใช้เนาะก็คือ Phillip Lim คือข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะอันนี้เก็บไว้ยังไม่ได้ใช้เปลี่ยนกระเป๋าใช้กระเป๋าอื่นอยู่ แต่จะบอกว่าชอบมากๆมากๆมากๆใครจะซื้อ Phillip Lim ใครเล็งตัวนี้ไว้ ก็เชียร์นะคะว่าซื้อเถอะค่ะแล้วคุณจะมีความสุข คือพีทตอนแรกพีทยังไม่ซื้อ แล้วพี่สาวพีทแบบเขาก็ซื้อมาแล้ว เขาซื้อสีน่าจะเป็นสีน้ำตาลมั้ง นางก็บอกแกมันดีฉันชอบนะมันชิลมันลุยมันนู่นนั่นนี่ แล้วเราก็คิดว่า เราก็ไม่มีกระเป๋าที่มันลุยๆนี่หว่า เอ๊ะกระเป๋าสีดำก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันก็แบรนด์นี้มันก็ดี แล้วก็แบบว่า กระแสมันก็ดี แล้วก็พีก็ search รูปใน Pinterest ใน Google ก็แบบ เฮ้ยไม่ว่าสะพายแล้วมันดูดีจังวะ เฮ้ย เราจะไหวเปล่ารอดเปล่า คือตอนแรกที่พีกลัวสะพายไม่ดี คือแค่คิดว่าไซส์มันไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ แล้วก็พีก็ถามพี่สาว เพราะพี่สาวพีก็คือสูงกว่าประมาณแบบไม่ไกลจากพีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาตัวเล็ก ก็เฮ้ยแกมันเลิศว่ะมันใช่ มันชอบ ก็เลยตัดสินใจสอยสีดำมานะคะ คือถ้าเห็นในกระปุกกระเป๋าพีชจะรู้ว่าพีชไม่ค่อยมีกระเป๋าสีดำเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเมื่อย ก็เลยสอยสีดำมานะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ประทับใจ happy ชอบมาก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 ถ้าใครที่กำลังเล็งกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ซื้อเลยเชียร์เย้ สุดท้ายนั้นเรามาพูดถึงซีรีส์กันดีกว่า ซีรีส์เนี่ยพีทไม่ได้ดูซีรีส์ฝรั่งเลย เพราะว่าที่หนังฝรั่งซีรีส์ฝรั่งที่พีทชอบดูเนี่ยเขา เบรกกันอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะไปเจอกันอีกทีก็ประมาณน่าจะมกราเนาะ คือแบบนานมาก ระหว่างนั้นเราก็ไปติดใจหนังไทยเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ขอเป็นเมียอาปูนสักครั้งให้ชื่นใจ ไม่ใช่คือเรื่องขอเป็นเจ้าสาวอีกครั้งสักครั้งให้ชื่นใจนะคะ เป็นเรื่องที่ พีชชอบตัวละครคนที่แสดงอยู่แล้วก็คือชอบเกรซกับแม็กมากๆ ก็เลยดูแล้วก็ติดมากมากมากคือไม่ได้ดูก็จะต้องรีบดูย้อนหลังแบบ เฮ้ยคืออะไรคือติดมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า อยากได้ผู้ชายแบบอาปูนจังเลย ครั้งนี้เราก็อยากได้เชฟนะ ครั้งนี้อยากได้อาปูน จ้ะ แค่ <laughs> นี้แหละค่ะไม่มีอะไร ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม Favorite ของพีททุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe channel ของพีทด้วยนะคะ วันนี้พีทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram wonderpeach นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพีชมาพร้อมกับลุคหนึ่งที่สาวๆหลายๆคนนะคะ request กันมาเยอะมากนะคะ นั่นก็คือลุคของแต่งหน้าไปมหาลัย แต่งหน้าไปเรียน แต่งหน้าใสๆแต่งหน้าวันสบายๆนะคะ นี่ก็เป็นลุคที่พีช ตั้งใจทำให้ทุกคนดูนะคะ